สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับพี่อีกแล้วนะครับพี่พลโจเดอะนะครับสวัสดีวันนี้พี่ก็จะมาแจกอ่าอ่าวิธีดูโค้ดในเว็บนะครับ ว่าวิธีใส่โค้ดมายังไงเกมนี้เป็นเกมที่มาแจกใหม่นะครับมาแจกใหม่หรือว่าเกิดใหม่ใน Roblox นั่นเอง นะครับเป็นเกมที่โอเคมากๆ แล้วจะบอกว่าทุกคนว่า I love you อ่ะไม่ใช่ก็คือทุกคนพี่ก็จะบอกว่าคือจริงๆแล้วมันเป็นเกมที่ว่า เก้า วัน เก้าสิบ คืนนะครับก็คือมันจะมีโค้ดแจกแบบว่าผู้เล่นใหม่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เข้ามาแล้วก็จะแบบว่าเล่นได้เลยนะครับผมก็คือแบบเล่นได้เลยไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมก็คือเข้ามาแล้วเล่นสบายๆเลยเพราะว่าในโค้ดมันก็จะมีโค้ดแจกนะครับก็คือมีระยะอันนี้โค้ด เก้าสิบเก้า คืนนะครับก็คือโค้ดอันนี้เลยนะครับโค้ดสำหรับเทพเลยนะครับต้องใส่ก่อนเดี๋ยวหมดอายุนะครับเพราะเกมเพิ่งเปิดนะครับวิธีใส่โค้ดนะครับก็คือเข้าไปในเกม พอนี่นะครับก็คือเข้าไปในเกมเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ มาดูที่ร้านเพชรหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอเข้าไปในเกมนะครับก็จะมีคลิกมันก็จะสอนวิธีใส่โค้ดวิธีนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับก็จะมีโค้ดวิธีใส่โค้ดก็คือพิมพ์โค้ดที่ใช้งานในช่องแล้วก็ห้าก็ space เพื่อรับนะครับยืนยันไปเลยนะครับก็เลยไปดูในเกมพี่ก็เพิ่งมาเล่นนะครับพี่ก็อยากจะลองเข้ามาแบบสัมผัสอะไรแบบนี้ใหม่ๆนะครับเพราะว่าพี่เกมมันเพิ่งเปิดนะฮะแต่ว่ามันก็เหนื่อยมากๆเลยที่พี่จะพูดแบบนี้แต่ว่ามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่า I love you I you to be นะครับแล้วก็เจอกันในเกมนะครับน้องๆอันนี้ก็คือแหล่งโค้ดนะครับพี่จะทิ้งเว็บนี้ไว้ใต้คลิปแล้วกันและน้องๆก็เข้ามาดูกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าเด็กๆน้องๆหนูๆที่กำลังจะเรียนหรือว่ากำลังที่จะชอบเกมนี้กำลังที่จะเล่นเกมนี้อันนี้โค้ดที่มาใหม่เลยนะครับผมก็ ฝากไปเลยนะครับแล้วพี่ถ้าน้องๆกระทืบไลค์ให้พี่หรือว่ากดติดตามให้พี่แล้วก็ ทักแชทมาในเฟซนะครับพี่จะแจก ไอ ดี อ่า Blox Fruits นะครับไม่ใช่เกมนี้นะ Blox Fruits นะครับพี่จะแจก ไอ ดี Blox Fruits นะครับก็คือ ไอ ดี นี้นะครับก็คือมันมันดีมากๆแต่ว่า ก็พี่ก็ต้องสุ่มแจกนะครับน้องๆก็ลองทักมาดูกันนะครับเจอกัน เสร็จ